กราฟทองคำเป็นเทรนด์ขึ้น ปีนี้ทางปี ตอนนี้เดือนที่ 4 ปีนี้ทางปีขึ้นไปแล้วประมาณ 37,100 จุด หลังจากขึ้นไป หลังจากไซด์เวย์อยู่ 2 เดือนแล้วขึ้นไปเดือนที่ 2
บอกหัวแม่
แล้วตอนนี้สร้าง PA เรามาดูว่ากราฟจะลงได้เมื่อไหร่ เราก็มาดู PA H1 H1 ก็เพิ่งสร้าง PA สวยๆวันนี้ ก็คือวันที่ 9 เดือน 4 PA H1 สร้างแบบสวยๆเลย แล้วตอนนี้มันก็ขึ้นไป ขึ้นไปแหย่ไส้ เหมือนขึ้นไปเคลียร์คน sell แล้วก็ลงมาคืนหมดเลย ที่แน่ๆคือ low ต่ำลง low ต่ำลงหมายความว่าไง โอกาสที่ price action ฝั่ง sell สร้างสำเร็จและสมบูรณ์ได้ Time frame เล็ก low ต่ำลง ทุก time frame M5 low high low ต่ำลง H4 เพิ่งสร้าง PA เหนือไส้ แล้วขึ้นไป ถ้าเกิดทฤษฎีของอาจารย์แอคคือขึ้นไปทำลาย PA ตอนนี้เราก็ต้องลองมาดูว่ามันจะทำลายรับไหม ถ้าชนรับลงไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น PA ไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์ ก็เท่ากับว่า PA สร้างสำเร็จนั่นเอง